สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน อยู่ในรถไฟฟ้าใต้ดินนี่แหละ นะก็ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณช่วง ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับเพราะตอนนี้มันจะกระพริบอยู่ ถ้าจะกระพริบอยู่นี่แสดงว่ามันทันได้ไปที่จะถึง นะก็คือต้นทางครับอยู่ที่ บางซื่อเตาปูนคือพูดง่ายๆว่าคนทางซี่เขตบางซื่อจะมีโอกาสได้ เลือกก่อนใครเพื่อนเลย
สถานีศูนย์สิริกิติ์ ศูนย์สิริกิติ์
เพราะว่า ถ้าตีไปเตาปูนก็คือไปสีม่วง
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ไป วงสว่างอย่างเงี้ยสีม่วงถูกไหมแต่พอตีย้อนมาทางบางโพไปทาง
Queen Sirikit Center Station. Please mind the gap between train and platform.
โรง พยาบาลยันฮีใช่ ไหม บางยี่ขันอะไรเงี้ยบางพลัดก็จะเป็น ฝั่งธนและอันนั้นแต่ถ้าย้อนมาทางบางซื่อจะมาทางกำแพงเพชรแล้วต่อด้วยพิจิตรแล้วก็พิษณุโลกเนี่ย <laughs> ไม่ใช่แล้วกำแพงเพชรแล้วต่อด้วยหมอชิด2อะไรอย่างงี้นะซิ่งนู้นนะก็จะไปทางจตุจักรห้วยขวางดินแดงนะครับแล้วย้อนมาคลองเตยวัฒนาคลองเตยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคตอนนี้ก็อยู่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใช่ไหม ก็จะมีงานเรื่อยๆแหละมีงานทุก เกือบทุกสัปดาห์เลยบางที่อาจจะไม่มีบ้างก็ไม่มีน้อยๆแต่ว่า โดยรวมแล้วคือพูดง่ายๆว่าถ้าใครไม่เคยขึ้นก็ลองดูไว้ดีๆนะว่า ประตูเข้าออกทางไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เช็คให้ดีๆนะฮะ <coughs> โอเคทีนี้เขากำลังจะเข้าโหมดปกติใช่ไหมอันนี้ปล่อยคนลงสู่เศรษฐกิจไปแล้ว นะครับ <coughs> โอเค แล้วเปิดฝั่งนี้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวรอมาก่อนนี่คลองเตยนี่เข้าคลองเตยแล้ว
สถานีต่อไป สถานีคลองเตย
คลองเตยเป็นเขาเรียกว่าตัวรถไฟฟ้ามาหักหัวเลี้ยว
Next station คลองเตย
เพราะว่าเหมือนแบบมันมาตามแยกพอดี ใช่เพราะถ้าไปทางหนึ่งก็จะเข้าทางพระรามสี่ ใช่ไหมเป็นพวกแบบ เข้าไปสุขุมวิท24หรือว่าเป็นโลตัสหรือว่าเป็นคาฟูเก่าก็ได้ นะครับหรือว่าย้อนไปทางท่าเรือก็ได้หรือย้อนหนึ่งก็มาทางตลาดปีนังตลาดคลองเตยถึงไปต่อไปยานนาวาได้ ใช่ใช่อันนี้ก็คลองเตยนะครับก็อันนี้บางซื่อใช่ไหมตีไปเป็นเตาปูนบางโพบางอ้อบางพลัดสิรินธรบางยี่ขันบางขุนนนท์ไฟฉายอดีตสามแยกไฟฉายตอนนี้เป็นสี่แยกแล้วครับแล้วก็จรัญ13นะครับแล้วไปจ้าเอ๋ตรงท่าพระ
สถานีคลองเตย
นะ
คลองเตย
พบกันตรงท่าพระท่าพระก็เป็น
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
อีกจุดหนึ่ง คือนอกจากบางซื่อและเตาปูนแล้วเนี่ย
คลองเตย Station.
ยังมีท่าพระด้วย
Please mind the gap between train and platform.
นะครับ เสียงนะครับเสียงนะครับ รัดเกล้าอมรดิต ใช่ใช่ ประตูแบบฝั่งนี้เมื่อกี้ถ้ามันมีบอกเนี่ยดูฝั่งนี้แสดงว่าฝั่งนี้จริงๆนะด้วย เห็นไหมครับออกฝั่งนี้จริงๆ นี่ครับไปสีลมวัดมังกรสนามชัย นะครับถ้า ใครจะไปดูเมโทรอาร์ตไปสถานีพหลโยธิน โอเคปิดครับผมโอเคครับต่อเลย อันนี้นะคลองเตย นะ ย้อนมาทางนี้ก็คือจะตีมาแบบพวกบ่อนไก่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ก็เอาไก่ไปชนได้เลย <laughs> บ่อนไก่ไง ใช่ไหมล่ะ ก็อยู่เขตปทุมวันสาทรบางรัก ซีกนี้ นะ ยังรอมันมาก่อนนะ <coughs> ยังไม่ขึ้นมาเลยเนี่ยลุมพินีอ่ะลุมพินีใช่อยู่ตรงแยกเพราะว่าถ้าตีไปทางโน้นจะเป็น
สถานีต่อไป สถานีลุมพินี
วิทยุใช่แล้วก็เจอโทรทัศน์
Next station ลุมพินี
<laughs> ไม่เกี่ยวนะชื่อถนนวิทยุแล้วเป็นสาทรในสาทรใต้ก็พระรามสี่คอสกัน คือออกมาเนี่ยมีสิทธิ์สูงมากที่จะเจอวินมอเตอร์ไซค์เพราะมันจะเหมือนมีวินมอเตอร์ไซค์ประจำแบบหัวมุมใช่ไหมทั้งฝั่งสวนลุมพินีแล้วก็ฝั่ง สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเลยก็คือพูดง่ายๆว่าคุณมาฝั่งไหนก็มีสิทธิ์เจอ วินมอเตอร์ไซค์หมดเลยอาจจะขึ้นไม่ขึ้นแล้วแต่มันจะมีอันนึงที่ไม่มีฝั่ง ตื้อเจอเหลียงไม่มีแล้วฝั่งคิวเฮาส์มีแล้วก็ฝั่ง รถไฟฟ้าทางรถไฟฟ้าก็มีเป็นวันแบงคอกนะครับก็มีใช่ใช่แล้วก็ฝั่งหนึ่งสวนลุมก็มีอันนี้ลุมพินี
สถานีลุมพินี ลุมพินี
โอเค
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ถึงลุมพินีแล้วนะครับ
ลุมพินี
ใช่
Station. Please mind the gap between train and platform.
Please mind the gap between train and platform โอเคมีคนมานะครับ โอเค sorry
Thank you.
thank you. Has coming is a Lumpini.
Christina.
Yeah.
Very nice.
Lumpini is BL 25. Yes โอเค ลุมพินี sorry yes โอเคก็ไปสถานีถัดไปนะครับ ไม่ได้ค่อยได้มานะ แต่ว่าอยากพูดคุยนิดนึงเผื่อแบบว่าใครไม่เคยลอง เนี่ยแหละไกด์ให้ก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้รถไฟฟ้าเยอะมากมันสามารถแบบรถไฟฟ้าใต้ดินสามารถต่อได้หลายขบวนแล้วอย่างนี้สีน้ำเงินมันยังทะลุไปสีม่วงอาจจะมีสีแดง นะอาจจะมีสีเขียวอย่างเช่น BTS
สถานีต่อไปสถานีสีลม
นะครับ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียว
รวมถึง ไปต้องไปแบบเขาเรียกว่าต้องไป
ได้ที่สถานีนี้
สีลม
Next station สีลม
อาจจะมีขบวนอื่น ใช่แล้วมีตรงลาดพร้าวสี
Passengers can connect to the Green Line at this station.
เหลืองอีกนะ เยอะมาก ใช่เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าตอนนี้คือแบบ พอมันเริ่มมีขบวนเยอะๆมีสีเยอะๆเขาเรียกว่าต้องพยายามอัปเดตข้อมูลตลอดเฮ้ยอันนี้ต่อตรงนู้นได้ไหมอันนั้นต่อตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่อันนี้เป็นสีลมนะครับสามย่านหัวลำโพงวัดมังกรสามยอดสนามชัยอิสรภาพท่าพระท่าพระไปจ้าเอ๋ก็จรัญ13นะต่อกันนะจรัญ13ต่อมาท่าพระเจอแล้วที่บางไผ่บางหว้าเพชรเกษม48ภาษีเจริญบางแคแล้วก็หลักสองนะครับแล้วคือเดอะมอลล์บางแคนั่นเองนะครับ ยังไม่ถึงหนองแขมนะคนหนองแขมใจเย็นๆอย่าพึ่ง
สถานีสีลม สีลม โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
เพราะว่า ยัง
สีลม Station.
ต้องนั่งรถเมล์ต่อหรือว่าอาจจะต้องขับรถมา
Please mind the gap between train and platform.
เองหรือนั่งวินเอง สำหรับ คนหนองแขม รวมถึงอ้อมน้อยอ้อมใหญ่อะไรอย่างนี้ด้วยซึ่งมันจะเลยไปอีกมันยังไม่ถึง สมุทรสาครก็ต้องรอ บางบอนก็ไม่มีก็ต้องไปต่อรถ บางขุนเทียนอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันเขาเรียกว่าเขาคงต้องการจะให้ทุกคนได้นั่งกันอย่างทั่วถึงแหละ นะครับ ใช่ นี่ผมแบบเริ่มมาตั้งแต่ช่วงประมาณ ศูนย์เศรษฐกิจใช่ไหมหลุดไปถึงนี่ประมาณ6 นาทีนะครับอยู่ถึงสีลม นะ ก็ ผมยังไม่รู้เลยว่าจะลงตรงไหน <laughs> รีบพูดไปอ้ำอึ้งไปแบบ นะ แบบเอ๊ะเอาไหนดีวะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพยายามพูดคุยให้ได้เยอะๆแล้วกันเพราะว่าไหนๆก็มานั่งแล้วไหนๆก็มาใช้บริการของทางรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วนะครับ จะให้เสียเที่ยวได้ยังไง ขึ้นมาก็เสียเงินไม่ใช่ไม่เสียเสีย <laughs> สามย่านอ๋อสามย่านแล้วนะครับ
สถานีต่อไป
สามย่าน
สถานีสามย่าน
จะเจอจามจุรีสแควร์
Next station สามย่าน
สามย่านมิตรทาวน์ วัดหัวลำโพง นะแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เข้าตรงสี่พระยาใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่โอเค อ่า พอย้อนมาทางนี้ใช่ไหมสีลมลุมพินีคลองศูนย์เศรษฐกิจสุขุมวิทเพชรบุรีพระรามเก้าศูนย์วัฒนธรรมแล้วก็ห้วยขวางแล้วก็มาสุทธิสารก็ตีย้อนขึ้นมา ใช่ไหมครับลาดพร้าว
สถานีสามย่าน
ใช่
สามย่าน
สามย่าน
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
สามย่าน ผมว่าคนออกเยอะนะ
สามย่าน Station.
สามย่าน เพราะว่ามัน ที่กินที่
Please mind the gap between train and platform.
เที่ยว ใจกลางเมือง จริงเมื่อก่อนนี้มีตลาดนี่ผมไม่ต้องพูดถึง นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า คนจะ มาใช้บริการเยอะเป็นพิเศษเลยตั้งแต่มากกว่านี้อีก อันนี้ถือว่าพอตลาดหายคนก็จะจางลงไปบ้าง แม่ค้าอะไรที่เคยเช่าที่อะไรไว้ก็เริ่มทยอย ออกกันไปหลายต่อหลายเจ้าแล้วนะ เดี๋ยวเพิ่งครับมีคนครับมีคนทันไหมวะไม่ทันแล้วนะฮะโอเค เรียบร้อยนี่จะมีอีก กี่สถานีนะที่ยังไม่ได้พูด เดี๋ยวเรามาดูกัน ประตูเปิดฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้ไงที่ผมยืนอยู่ก็คือยืนปุ๊บก็คือประตูเปิดตรงนี้ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ที่ยังไม่ได้พูดคุยช่วงแรกๆเพราะว่ายังโดนเบียดอยู่ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรยังไม่มีช่องมาทางนี้พอมีช่องมานี้ปุ๊บผมถึงได้พูดเนี่ย เพราะตอนนี้มันจะมีคนยืน
สถานีต่อไปสถานีหัวลำโพง
ปิดช่องผมก็มาไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ได้แล้วโอ้เลยเปาได้เต็มที่
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
ไปที่หัวลำโพง
รถไฟรฟท.
รถไฟรฟทต่อที่รถไฟ
ได้ที่สถานีนี้ Next station หัวลำโพง
ใช่ ใช่ไปได้สถานีซึ่งจริงๆเมื่อก่อนนะมันจะ มีจิตรลดา
Passengers can connect to the SRT Railway
ใช่ไหม ยมราชจิตรลดาแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าสามเสนดีไม่ดีไม่ได้แล้วไปมันต้องมาที่บางซื่อ
at this station.
ซึ่งแต่นี้บางซื่อดันอยู่เขตจตุจักรนะ <laughs> ข้ามมาเอาคือมันก้ำกึ่งเขาบอกบางซื่อเขตจตุจักรไงสองเขตในส่วนที่สามรัชดาลาดพร้าวพหลโยธินสวนจตุจักรกำแพงเพชรโอเค ก็คือย้อนมาทางนี้นะเตรียมแมสีเหลืองเนี่ยนะครับ อันนี้ต่อสีม่วงได้ อันนี้เขียวอ่อนนะสีลม อันนี้เขียวอ่อนบางหว้า แล้วก็เขียวเข้มสุขุมวิทเขียวเข้มสวนจตุจักรเขียวเข้มพหลโยธินสังเกตว่ามันจะต่อได้เยอะรวมถึงอันนี้ครับต่อรถไฟนะครับนี่ อย่างนี้เลย อันนี้มีทางรถไฟ นะครับ แล้วก็สีชมพูแล้วก็สีแดง นะครับเขาเรียกว่าทีเดียวครบเครื่อง นะครับ ต่อได้หมดเลย อยากนั่งอะไรก็ได้นั่งเพราะว่าชมพูมันจะมีตรงหลักสี่ไง บางซื่อต่อไปเรื่อยมันจะตรงหลักสี่มันจะมีสีชมพู นะครับ <coughs> ไปได้เหมือนกัน หัวลำโพง
สถานีหัวลำโพง
ใช่
หัวลำโพง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
หัวลำโพง แย่หัวลำโพงกันเลย
หัวลำโพง Station. Please mind the gap between train and platform.
Is on the gap between train and platform ใช่ โอเค ได้หัวลำโพงแล้วนะครับ เข้าเขต ชั้นในแล้วนะ คือ มันก็ชั้นในแล้วแหละหัวลำโพงอ่ะ เพราะว่า ปทุมวันบางรักอะไรเงี้ยก็กรุงเทพชั้นใน จะมีคนไทยเชื้อสายจีน อาศัยอยู่เยอะ นะครับรวมถึงพระนครป้อมปราบสัมพันธวงศ์เลย แต่พอเป็นดุสิตเป็นทหาร <laughs> ดุสิตทหารเยอะจริงนะครับ กรมกองเยอะมากมายไปหมด หัวลำโพงแล้วนะ โอเค วัดมังกรโอเคก็วัด
สถานีต่อไปสถานีวัดมังกร
เล่งเนยี่ นะครับวัดเล่งเนยี่หนึ่ง
Next station วัดมังกร
หนึ่งนะ ถ้าสองอยู่บางบัวทองอันนี้หนึ่งวัดเล่งเนยี่หนึ่ง โอเค ได้ ใช่ก็เป็นย่านคนจีนซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถทะลุมาเยาวราชไชน่าทาวน์แปลงนามผดุงด้าวอะไรเงี้ยได้ นะครับหลายต่อหลายถนนเลย นี่ครับ ยาวเหยียดมากๆเป็นแบบ เขาเรียกว่าถ้าขยายไปมากกว่านี้ก็จะดี นะครับแต่ไม่เป็นไร ก็จะต้องลงแล้วแหละเพราะว่า นะมาเที่ยวไชน่าทาวน์หน่อย โอเควัดมังกร
สถานีวัดมังกร
เล่งเนยี่ นะครับ
วัดมังกร
วัดมังกรกับมาลาว่า
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ใช่วัดมังกรกับมาลาว่า หรือเล่งเนยี่นั่นเอง
วัดมังกร Station. Please mind the gap between train and platform.
โอเค ออกแล้วนะครับผม นี่สุด นี่ครับสถานีสีแดงครับวัดมังกร นะ สวยมากๆเพราะว่ามันจะมี เขาเรียกว่าอะไรครับ เสาแท่งๆเป็นสีแดงๆ นะ แล้วก็ป้ายอย่างเงี้ยนะครับ ใช่ โอเค ถ้าสนใจก็ลองแวะมานั่งมาใช้บริการกันได้ครับรถไฟฟ้า นะครับผมใต้ดินนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ